ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คือไทยนี่รักสงบ แต่ทุรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือดทุกอย่าเป็นชาติ เราประเทศไทยตะเวนไม่ใช่ที่โลก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เคารพเพื่อเมืองต่อหน้าที่ กรุณามานีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต รักของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงเราตรงนี้เพราะความรู้ของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องสละชีพเพื่อชาติเราต้องรับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขและบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จะยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมาย ที่ประชาชนเชื่อมั่นบัญชา เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมาย ที่ทันสมัยในระดับมาตรฐานสากลเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา จงรักภักดีประเทศชาติมั่นคงประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา สัจเจสรุปภาโวสุทัศนีโสมโนสุธรรมโมปฏิรูปโปสัพเพชนาจิรัติติกาเลภาวะโตกายสุขีโหติมโนรมาถ้าภาพรวมสวยงามถูกต้องเหมาะควรทุกคนทุกหมู่เหล่าจะได้รับความสุขกายสบายใจอย่างถาวรในระยะยาว โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ ราชสวัสดิ์ต้องเพียรเรียนรักษา ท่านกำหนดจดไว้ในตำรา มีมาแต่โบราณชาตินานครัน หนึ่งวิชาสามารถมีอะไร ไม่ผิดไปให้ท่านทราบทุกสิ่งสรร หนึ่งอาหารทำการถวายนั้น มุ่งมั่นจนสำเร็จเจตนา หนึ่งไม่ได้ประมาทราชกิจ ชอบกิจติตึงมันศึกษา หนึ่งซื่อถือธรรมจัญญา เมื่อสมาทานศีลไว้มั่นคง หนึ่งเงียบเจียมตัวไม่กำเริบเอื้อมเอิบยิ่งเยอะเพ้อหลงหนึ่งอยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ ไม่ลำเอียงด้วยขนมพระกรุณา หนึ่งใสไม่ร่วมราชอาจด้วยอุบาทจันไรเป็นนักหนา หนึ่งเข้าสังเกตซึ่งกิจจา ไม่ไกลไปกว่าสมควรการ หนึ่งผู้หญิงชาวในไม่พันผัว เล่นหัวผูกรักสมัครสมานหนึ่งสามิพักรักใคร่ในผู้บาทหนึ่งถูกกิ้วทนทานไม่ตอบแทน
ทั้ง3 200เอา หยิบกระเป๋า